สวัสดีนะคะทุกคนมาอีกแล้วนะคะ รอบนี้พามาชม พามาชมทุ่งดอกเดซี่นะคะ อันนี้คือทุ่งดอกเดซี่เด้อทุกคนเด้อ กำลังบานแบบสะพรั่งเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ มีทั้งดอกโคเวอร์สี ดอกโคเวอร์สีชมพูนะคะ อย่างสวยเลย ดอกใหญ่มากนะคะ ดอกโคเวอร์นี่ สวยงามพี่น้องจ๋า อู้ดอกโคเวอร์ใหญ่สวยมากเลยนะคะ เลาะป่าเสร็จเราก็มาชมทุ่งดอกไม้กันเนาะ เลาะป่าเสร็จก็มาชมทุ่งดอกไม้สวยๆกัน หอมหอมพี่น้อง หอมแห้งหอมหาย มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งอันทุ่งดอกเดซี่เด้อจ้ะ คุณน่ะ ดอกโคเวอร์ก็สวย งามมากนะคะช่วงนี้ ช่วงนี้ทุกที่ ดอกไม้สวยงาม สีชมพูนี่ก็คือดอกโคเวอร์สีชมพูนะคะ อันนี้กินได้เป็นยาได้อพี่น้องเด้อจ้ะ เป็นยานะคะ สวยมากเลย สวยแล้วบางที่เราก็อยากให้ทุกคนได้ชมเนาะจ้ะ อยากให้ได้ชมจากมุมอีกมุมหนึ่งของโลกพี่น้อง อีกมุมหนึ่งของโลกนะคะ นี่ที่นี่ฟินแลนด์เนาะ เหมือนดอกบานไม่รู้โรยนะคะ แต่ว่าอันอันสมุนไพรอันดอกโคเวอร์นี่งัวงัวม้าเด้อจ้ะ เพิ่นกิน เขาเจ้าปลูกไว้ถ้าเลี้ยงม้าเลี้ยงงัว สวยงามหลาย <laughs> เขาเจ้า เขาเจ้าขับรถผ่านไปผ่านมาจอดเบิ่ง จอดเบิ่งอีนางนี่พาเฮ็ดหยังว่าซั่นพา เอฟ ซี เบิ่งดอกไม้นะคะ ไกลสุดลูกหูลูกตาพี่น้องจ๋า ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย โอ้ยยุงกัดหัว ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ไปจ้าเราเดินไปกัน แดดร่มลมตก แดดร่มลมตก ดอกไม้อยู่ฟินแลนด์เนี่ยจ้ะเขาจะอ่าสลับกันบานเนาะทุกคนเนาะ อืมสลับกันบาน จะเป็นสีม่วง สีเหลือง ดอกฟันสิงโต แล้วก็รอบนี้ก็เป็นดอกเดซี่นะคะ สวยจริงๆ ธรรมชาติ เขามีโคเวอร์สีขาวด้วยนะคะ อันนี้น้ำมันดีพี่น้อง มันก็เลยดอกใหญ่ดอกงามนะคะ ริมนี่น่ะน้ำดีดอกใหญ่ดอกงาม หรือยายฉิมสิเก็บเอาดอกโคเวอร์ไปอั่นเฮ็ดยาสมุนไพรพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บดอกโคเวอร์นะคะ งามมากนะคะ งาม งามเกินคำบรรยาย โอ้ย อันตัวนี้เป็นดอกผักกาดป่าเด้อพี่น้องเด้อดอกทิสเตผักกาดป่าสีม่วงๆนี่จ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะบานเต็มเลยนะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาเนาะเดี๋ยวยายฉิมอ่านก่อนเด้อจ้ะ กระท่อมพินแคน สวัสดีนะคะ อันนี้อยู่ฟินแลนด์เด้อจ้า พาชมทุ่งดอกอันเดซี่ โอ้ย ยุงก่อยหัว โอ้ยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ กล่องสั่น กล่องสั่นสะเทือนและยุงก่อยหัว ตบยุงก่อน <laughs> ดอกเดซี่กับดอกโคเวอร์นะคะ บานบ่รู้โรยอันฝรั่งพี่น้อง เดี๋ยวยายฉิมจะพาเดินไป ตรงที่มันขึ้นเยอะๆเนาะ มันสวยงามเหมือนพี่น้องนี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะ อู้ย ยุงกัดค่ะ ยุงกัด อ่า ดอกเดซี่เนี่ยมันขึ้นเองตามธรรมชาติเด้อจ้ะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นวัชพืชหรือว่าเป็นดอกไม้ป่าริมถนนริมทางนะคะ จะขึ้นอยู่ทั่วไปตามริมถนน ตามทุ่งนานะคะ ทุกคน อืม ตามริมถนนตามทุ่งนา สวยงามมาก ยุงก่อย <laughs> มือสั่นว่าแม่นหยังดอกพี่น้อง ยุงกัดข่อย อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ ยุงกัดแห้งโพด ขออนุญาต ขออนุญาตตบยุงก่อนจักบาท โอ้ย เหลือใจ เหลือใจยุง มันก่อยหัว เกาก่อน เกายุงก่อน ขอบคุณเด้อจ้ะ ดอกไม้ริมทางนะคะ พาชมแบบสวยๆ ฉ่ำๆเลยเนาะ รอบนี้เป็นคิวของดอกเดซี่นะคะ อันนี้เป็นทุ่งนานะ อยู่ริมทุ่งนานะคะ ริมทุ่งหญ้าไม่ใช่ทุ่งนาหรอกทุ่งหญ้า ริมถนนทางกลับบ้านนะคะยายฉิมกำลังจะกลับบ้าน พอดีมาเจอดอกไม้สวยๆก็อยากจะให้ เอฟ ซี ได้ชมด้วยเนาะ อืม ได้ชมบรรยากาศธรรมชาติฟินแลนด์นะคะ อยู่ริมคลองด้วยนะคะ อยู่ริมคลอง โอ้ย ข่อยก็จะแม่นเนาะ ยุงก้อยหัวกะ อดส้มอดซาพี่น้องเอ้ย การเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่มันคือลำบากลำบนแท้ล่ะ จ่มก่อน เดี๋ยวใส่หมวกกันเด้อจ้ะ ยุงมันก้อยหัว ยุงมันก้อยหัว โอ้ย เป็นเพลี้ยก็มีเด้อพี่น้อง รถขนฟืน รถขนฟืน นี่ป้าดอกไม้ยาอยู่หม้องนี้คือดอกใหญ่แท้พี่น้อง ข่อยสิได้มาเก็บเด้อนี่ เมื่อกี้ข่อยนั่งเก็บอยู่หน้าบ้านข่อยดอกน้อยๆหนึ่ง อยู่นี่ดอกบักใหญ่หนึ่ง สมุนไพรยาแก้ไอจะได้มาเก็บอยู่ริมถนนนี่แหละ เก็บดอกโคเวอร์ด้วย อืม เพราะสั่นเพิ่นสิตัดถิ่มนะคะ เขาเจ้าตัดถิ่มเด้นี่ คันมันใหญ่พอดอกมันบานมันโรยแล้วเขาเจ้าสิตัดถิ่มจ้ะ อืม ดอกโคเวอร์ก็ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง ยายฉิมสิได้เก็บเอาเด้อจ้ะ เก็บไปตากเป็นยาสมุนไพรพี่น้อง เวลาย่างก็ต้อง ยองๆเอาบ่ให้เหยียบต้นดอกไม้นะคะ สวยเด้อล่ะเนาะ ดอกไม้ป่าดอกไม้ริมทาง สวยงามตามท้องเรื่อง ยายฉิมเก็บเม็ดพันธุ์บ่รู้สิเอาไปปลูกบ้านเฮามันขึ้นบ่เด้อจ้ะ แล้วก็ต้นนี้เป็นดอกอัน อันนี้เป็นต้นดอกคาโมไมล์เด้อค่ะ อันนี้เป็นยา เป็นสมุนไพรยาคือจั่งดอกอันไอ้ดอกไอ้ อิหยังบ้านเฮาล่ะฮึ นึกบ่ออก ดอกไม้บ้านเราที่เป็นที่เป็นยาน่ะแหม อู้ยมาเจอสมุนไพรหญ้าเอ็นยืดพี่น้องจ๋า อันนี้สมุนไพรหญ้าเอ็นยืดนะคะ ใบบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋า เบิ่งเอาเด้อน่ะ อันนี้หญ้าเอ็นยืดเด้อจ้ะ ใบบักใหญ่เลยนะคะ ถ้ามันขึ้นอยู่ริมคลองริมหนองน่ะ มันมันจะสวย เพราะว่ามันมันได้น้ำเนาะ ตรงนี้เขาเฮ็ดถนนใหม่ เฮ็ดถนนใหม่มันก็เลยสวย มันก็เลยแบบ มีน้ำ มันได้ดินใหม่ด้วยล่ะค่ะ ยืนเกายุงบ่แม่นหยังดอก ยุงเจาะหัว เขาเจ้า แปดพันล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณนะคะ แปดพันร้อยล้านดวงใจ โอ้ยสว่าสิย่างไปสุด สุดพุ่นก็คือสิโดนเด้นี่ พุ่นน่ะพี่น้องแนมเบิ่งไปสุดพุ่นเลยพู้นกองไม้ไกลๆพุ่นน่ะ <laughs> ยายฉิมก็คงสิพาย่างแค่นี้สุดแค่นี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ สิได้โง่คืนไปเอาถุงมาเก็บดอกโคเวอร์ เอาถุงมาเก็บดอกโคเวอร์นะจ๊ะ เพราะว่าดอกโคเวอร์มันสวยหลายนี่ มันงามหลาย เก็บเอาไปตาก อันนี้ดอกหญ้าตั๊กแตนเด้อจ้ะเหลืองๆนี่ ดอกสโหนสโหนเมืองนอก อันนี้ก็กินได้เอาไปผัดใส่ไข่ เอาไปผัดใส่ไข่ แดดก็ดีดี อุ้ย ไปจ้ะ เดี๋ยวยายฉิมจะไปอั่นไปเอาถุงมาเก็บดอกโคเวอร์บ่เก็บบ่ได้ดอก งามปานนี้ งามปานนี้เก็บไปเฮ็ดยา ขอบคุณ เก้าพัน ล้านดวงใจด้วยนะคะ Thank you so much everyone for joining and walk with me in the uh, forest plant flower plant. ตอนแรกว่าจะลงมาถ่ายซื่อๆถ่ายคลิปซื่อๆพอมาเจอดอกโคเวอร์ใหญ่ๆดอกใหญ่ๆอวบๆก็อยากได้เด้บาดนี้ อยากสิได้ไปเป็นยาได้บาดนี้ <laughs> ก็สิมาเก็บซั่นตั่วบัดนี้พี่น้อง เก็บไปเฮ็ดยาซั่นตั่วบัดนี้ พู้นน่ะโอ้ยงามคักงามแน่ ดอกไม้ฟรี สมุนไพรฟรี ริมถนนริมทาง อันนี้เป็นถนน ถนนในไร่ในนาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ถนนในไร่ในนาเด้อจ้ะ อยู่ริมถนน ทางไปไร่ไปนาเขาเจ้า ยายฉิมก็เพิ่งจะออกมาจากบ้านพักตากอากาศ โอ้ ดอกหญ้าก็ยังสวยอะ ซุมเจ้าเบิ่ง ดอกหญ้ายังสวยเลยหญ้าพันธุ์เนี้ย สวยมากๆ เอออ้ายกระท่อมอันพิณแคนจ๋าถ้าเจ้าเป็นเพื่อนใหม่ไปฝากคอมเมนต์ไว้หลังบ้านให้ยายฉิมแหน่เด้อจ้ะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้ะยายฉิมสิได้ตามไป ไปกดหัวใจให้คืนเนาะจ้ะ เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สวยหลายสวยแรงยืนเกายุง <laughs> ยืนเกายุง ยุงมันขบหัวข่อย ใครอยากจะตัดคลิปไปทำคลิปทำอะไรบอกนะคะยายฉิมจะได้ไม่พูดยายฉิมจะได้หยุดพูดเนาะเอาไปใส่ดนตอกดนตรียายฉิมบ่ได้หวงเด้อจ้ะเพราะว่ามันเป็นการแบ่งปันเนาะธรรมชอกธรรมชาติผู้ใดสามารถเอาไปเฮ็ดเป็นใส่เพลงใส่ดนตรีสร้างรายได้ได้นี่ยายฉิมดีใจนำนะคะ บอกยายฉิมด้วยเด้อยายฉิมจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องพูดมากไง <laughs> แต่ว่าถ้าเพิ่นเอาไปตัดอัน เอาไปตัดใส่เพลงใส่หยังเพิ่นก็ปิดเสียง ปิดเสียงเว้าได้เนาะคนที่เพิ่นมีฝีมือเนาะพี่น้องเนาะอืม สีชมพูกับสีขาวอยู่ด้วยกันมันโอ้โหสวยจริงๆ สวยมากๆ นี่ดอกผักกาด ดอกผักกาดป่า ตัวนี้ถ้ามันเป็นพันธุ์ที่แบบเป็นเป็นใบด่างๆหนามแหลมๆนะ เป็นยาเป็นยาฟอกตับเอ้ย เป็นยาฟอกตับพี่น้องเออ เว้าถูกแล้วล่ะ เวลาย่างสิพยายามบ่ให้เหยียบดอกไม้นะคะ เพราะว่า เราเสียดายความสวยเนาะ เขาบอกว่าเหยียบดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เราจะไม่ให้ดวงดาวสะเทือน เบิ่งผุนเพิ่นก็อยู่ริมน้ำคักแน่ สวยงามคักแน่ ขอบคุณสิบห้าล้านดวงใจเมื่อกี้ที่ฉิมเก็บสมุนไพรตัวนี้นะคะจะให้ดู ตัวสีม่วงเนี่ยค่ะเป็นสมุนไพรแก้ไอแก้เจ็บคอเนาะ เก็บที่บ้านพักตากอากาศมันดอกเล็กๆนะคะเดี๋ยวยายฉิมจะมาเก็บอีกตรงนี้อีกรอบหนึ่ง สวัสดีจ้าน้องฝนมาเด้อมาเด้อมาชมทุ่งดอกกัน เดซี่เด้อจ้ะ ระหว่างทางกลับบ้านน้องละ อุ้ยยุงกัดคันคักฝนเลย ยุงหายหลายฟินแลนด์ พี่ฉิมสวัสดีค่ะวาสันเลิฟสองเลิฟสอง พี่กระท่อมพินแคนพี่ชายสวัสดีค่ะวาสันสบาย สบายดีบ่ผู้อยู่ทางนั้นวาสัน ถามไผน้อบัดนี้ถามยายฉิมบ่ยายฉิมตอนนี้บ่ค่อยสบายปานใดจ้ะยุงก้อยหัว <laughs> ดอกไม้ริมทางเด้อจ้ะนี่อยู่ริมถนนนะคะ เออ ไปไหนมาไหนนี่ก็คือสวยมากนะคะช่วงนี้ที่ฟินแลนด์น่ะ ดอก อ่าดอกลูกปินสีม่วงก็เต็มเลยนั่นรถคุณยายฉิมอ่ะ ยายฉิมเป็นเด็กแว้น เด็กแว้นนะคะ อีฉันเป็นเด็กแว้น แว้นไปแล้วก็แว้นมาแว้นแว้น เว้าไปพี่น้องเอ้ยโอ้ย สวยงามนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทั้ง สิบล้านดวงใจพุ่นน่ะ บ่ได้น้อยๆเด้นี่ หลายคักหลายแน่พี่น้อง อยู่ริมถนนนะคะเนี่ย ทุ่งดอกไม้ริมถนนนะ ดอกไม้ริมทางของแท้เด้เนี่ย บ่แม่นของปลอมเด้เนี่ย ดอกไม้ริมทางของแท้ ดอกสีสวยว่าซั่นดอกโคเวอร์สีสวย ดอกไอ้เดซี่ก็สีสวย มันเข้ากับบรรยากาศป่าสีเขียวๆเลยน้องฝน อดที่จะจอดรถไลฟ์สดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยากให้เพื่อนๆเห็น โอ้หินกัด หินกัด <laughs> คนขับรถผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าว่าอีนางนี่เฮ็ดหยังว่าซั่นเห็นถือกล้อง <laughs> ไลฟ์สดนะคะ <laughs> เขาเจ้าหัว <laughs> เขาเจ้าหัวเราะข้อย ถ้าเป็นคนอยู่นี่นะเขาเจ้าก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ทั่วไปเนาะ แต่ถ้าเป็นเฮาคนต่างด้าวเฮาก็โอ้ยสวยงามหลาย อดที่จะชื่นชมไม่ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยก็จะพาไปเก็บดอกโคเวอร์แล้วเด้อบัดทีนี้ เอาเดินอีกสักสามนาทีพอนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆไปพักผ่อนไปเลาะไปเลาะ เออยายฉิมก็จะเก็บดอกโคเวอร์ละ เก็บไปทำยาละ เข้าป่าบ่ได้เห็ดก็ได้ของอันสมุนไพรยาล่ะวะ บ่ได้อันนึงก็เอาอันนึงพี่น้องข้อยนะ เออ เดี๋ยวมันสิเสียเที่ยว เพื่อไม่เป็นการเสียเที่ยวเราก็ขนอะไรได้เราก็ขนนะคะ อยู่ริมทุ่งริมอันทุ่งนาแบบนี้นะ มันปลอดสารพี่น้อง มันก็สิมีแต่ขี้ฝุ่นรถแล่นไปแล่นมาแค่นั้นเอง อืม อันนั้นทุ่งนาป่าหญ้านะคะ เดี๋ยวเขาสิมาตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมาตัดหญ้าแล้วฟ้าสวยๆนะ ฟ้าใส ฟังแล้วนั่นเขาเจ้าม้วนไปกองไว้ชายป่าพี่น้อง อุ้ย อยู่โซนนี้มันสิเป็นฟาร์มงัวนะคะ ฟาร์มงัวฟาร์มม้านะพี่น้องนะ อืม เสียงลมในป่าขึ้นแดดลมดีแท้ล่ะ ยายฉิมกับดอกไม้มันเข้ากันบ่นี่ <laughs> ยายฉิมกับดอกไม้มันเข้ากันบ่นี่ยายฉิมมันต้องอยู่กับเห็ดเนาะ <laughs> ไปเลาะมาแล้วจ้ะเห็ด ไปเลาะตั้งแต่ตอน หลายชั่วโมงก่อนละ ไลฟ์สดไปรอบนึงละ ไลฟ์สดไปชมป่าเห็ดรอบนึงนะคะ เห็ดมันกำลังดอกตุมุติมิก็เลยบ่เก็บจ้ะ อืมเอาไว้ให้มันดอกใหญ่ๆ เลี้ยงไว้ซะก่อนเห็ดมันปู เลี้ยงไว้ถ้าให้มันดอกใหญ่แล้วก็เก็บขายทีเดียว เข้าป่ามาเข้าป่ามาเก็บให้มันเหลืองเออเฮ้อแนมเข้าไปเหลืองเออเฮ้อตอนนั้นสิไลฟ์สด ให้ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำเนาะอืมบรรยากาศการ การเก็บเห็ด ขอบคุณทุกท่านมากมายนะคะยายฉิมก็คิดว่าสวัสดีนะคะพี่เกษรา ว่าสิลงแล้วค่ะคุณพี่ค่ะเพราะว่าอันยุ่งก้อย ยุ่งก้อยหัวโปกมาแล้ว <laughs> ยุ่งก้อยหัวโปกมาแล้วจ้ะก็เลยสิลงแล้วก็เก็บสิไปเก็บดอกโคเวอร์ไปตากเฮ็ดชาเนาะค่ะ อืม ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจยายฉิมก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก็ ฝากไปดูคลิปให้ด้วยก็แล้วกันนะคะยายฉิมจะถ่ายเป็นคลิป วิดีโอลงไปนะคะ เพื่อให้ชมบรรยากาศธรรมชาติเนาะ คนป่ากับพาเบิ่งแต่ดอกไม้ใบหญ้า ป่าดอนไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องอืม ยายฉิมบ่แม่นคนเมืองนะคะ Thank you everyone. Thank you so much. See you next time. Now I gonna go too much mosquito bite me. ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่นะคะ See you in the evening. มอยมอยเว้าแล้วก็ไปละเด้อจ้า